กินแล้วขี้แตก สวัสดีครับพี่น้อง เนื่องจากกลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์เนาะ ขับรถมาเมื่อยๆ นอกจากถอนด้วยน้ำเก๊กฮวยนะครับ สีเหลืองๆ แล้วนะ เพื่อผ่อนคลายในการคลายเหนื่อยนะ อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่อ้นต้นอยู่นี่นะ อยู่นาอีแม่ข่อย บ้า ปั๊บ นี่ยังดก ก็บ่เอิ้นว่าดกดอกปีนี้ ปีนี้บ่ค่อยดกว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ เด็ดมาแล้วจั่งใดอะ เด็ดมาแล้วก็เอามาฝานครับพี่น้อง นี่แหละ ชึบเข้าให้ เฮ็ดจั่งใด ยำบักม่วงครับนะ เห็นขนาดนี้ก็คือยำบักม่วงเนาะ บางคนอาจจะว่า เอ้า ไปจิ้มพริกน้ำปลาบ่ บ่ครับ สิเอาไปยำ นี่ ทำนี่เลยครับ สับไปเลยครับ
ไปอันนั้นมันหั่น มันฮ้อนอยู่ มันหั่น อยู่ในหั่น มันไปอยู่ในห้องเขา มันเป็นห้องนี้บ่ได้นะ ออกไปเหี่ยวซื่อๆ เหี่ยย่อยเหี่ยหยังเข้ามาเนาะ แต่ตอนใดก็คือตอนใด คันกูเป็นเด็กน้อยกูก็สิไห้เอาเมียคือกัน เขาพาไปกินข้าว มันไปนั่งกินอยู่ร้านจังบ่มี
มีด มีดเด้อเฒ่า มีดเจ้าเอาไปแล้วสิ
ยังกว่า
ฝานเรียบร้อยแล้ว สับเรียบร้อยแล้วก็ยับ ทีนี้ก็มาปรุงรสด้วยเครื่องปรุงครับ ผมใส่น้ำปลาไป 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งนัวครับ ใส่บ่หลายดอก ตามด้วยข้าวคั่วครับ อันนี้น้ำตาล น้ำตาล <laughs> เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เป็นพริกเกลือครับ ที่เกลือแก้ว บ้านผมเอิ้นเกลือแก้วนะ มาอยู่โคราชเขาเอิ้นพริกเกลือ น้องนุ่งเขาเอาเฮ็ดใส่กระปุกไว้นะครับ เอามากินบักม่วง กินส้มอยู่ท่งนี่แหละ มันเหลือนะครับ เอาก็มายำเลย ขาดแต่น้ำปลาร้านะเนาะ ยำให้เข้ากันครับผม มึงก่อนนะสิ กินแล้วขี้แตก แซ่บบ่ อือฮึ
พัดลมเปิดก็บ่เย็น